เมล็ดอมตะคืออะไร หมอเวียดนามเปิดโลกเผยเมล็ดอมตะคือถั่วชนิดหนึ่งที่ไทยมีขายเกลื่อน แต่คนไม่รู้ประโยชน์ที่แท้จริง มันคืออะไรเมล็ดอมตะ มันก็คือถั่วลิสงนะคะ ถั่วลิสง นายแพทย์หวูกล่าวว่าถั่วลิสงถือเป็นซุปเปอร์ฟู้ด เนื่องจากอุดมไปด้วยสารอาหารที่จำเป็นมากกว่า สามสิบ ชนิด เช่น ไนอาซิน โฟเลต ใยอาหาร วิตามินอี แมกนีเซียม และฟอสฟอรัส นอกจากนี้ยังมีสารเรสเวอราทรอลที่มีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระช่วยลดคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดีและเพิ่มคอเลสเตอรอลชนิดดี ส่งเสริมระบบหมุนเวียนโลหิตและทำให้ผิวพรรณดูเปล่งปลั่ง ทีนี้ตามข้อมูลของสถาบันวิจัยน้ำมันและพืชน้ำมัน น้ำมันถั่วลิสงมีแคลอรี่สูงและเป็นแหล่งพลังงานที่ดีมาก สารเรสเวอราทรอลในน้ำมันถั่วลิสงช่วยป้องกันโรคทางระบบประสาท เช่นอัลไซเมอร์ รวมถึงช่วยลดคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดีและป้องกันโรคหัวใจและหลอดเลือด ทีนี้ในแง่ของแพทย์จีนนะคะ แพทย์แผนจีน นายแพทย์หวูได้กล่าวว่าทุกส่วนของต้นถั่วลิสงสามารถนำมาใช้เป็นยารักษาโรคได้ เช่นลำต้น ใบ ผล น้ำมัน และเยื่อหุ้มเมล็ดถั่วลิสง ในประเทศจีนถั่วลิสงถูกเรียกว่าเมล็ดอมตะ เนื่องจากมีประโยชน์ต่อสุขภาพอย่างมาก ตามการวิจัยทางการแพทย์สมัยใหม่ ถั่วลิสงช่วยเพิ่มพลังงาน บำรุงร่างกาย ลดความดันโลหิต ลดไขมันในเลือด และช่วยหยุดเลือดออก นายแพทย์หูได้แนะนำให้ใช้ถั่วลิสงอย่างระมัดระวังไม่ควรใช้ในปริมาณมากเกินไป เพราะอาจทำให้ท้องเสีย หรือในกรณีที่ถั่วขึ้นรา อาจส่งผลเสียต่อตับ เนื่องจากมีสารพิษแอฟลาท็อกซิน ซึ่งเป็นสาเหตุการเกิดมะเร็งในตับนะคะ